พอกะทิเดือดแล้วเราจะเติมน้ำตาลลงไป เติมลงไปเลยทั้งหมด หนึ่งกิโลกรัม แล้วก็คนนะคะ คนจนน้ำตาลละลาย จนเดือดอีกครั้งหนึ่ง คนไปเรื่อยๆ
Nine.
พอเดือดแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลย แล้วก็พักไว้ให้เย็นลงอีกนิดนึงนะคะ ไม่ให้มันร้อนจัดนะคะ เพื่อเราจะไปเทลงในถ้วยพลาสติกค่ะ เมื่อเย็น เมื่อพักไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะมาเทวุ้น เราก็จะตักแม่ลายตักสอง สองทัพพีนะคะ จะพอดี เทลงไปเลย ตักให้ครบ ก็จะได้ประมาณ สี่สิบหก ชิ้นนะคะ ในการขายหนึ่งครั้ง สี่สิบหก ชิ้น ชิ้นละ สิบ บาทก็จะได้ สี่ร้อยหกสิบ บาท ลบกำไรออก หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ลบทุนต้นทุนนะคะ ออก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ก็จะเหลือกำไรประมาณ สามร้อย บาทนะคะ ก็ตักไปเรื่อยๆ แล้วก็พักไว้ให้เย็น ให้วุ้นเซตตัวนะคะ เมื่อวุ้นเซตตัวแล้วก็เอาเข้าตู้เย็น ประมาณ สามสิบ นาที มีฟองอากาศเราก็ ใช้ ช้อนเล็กๆนะคะ ตักออก ตักฟองอากาศออก ไม่งั้นมันก็จะเป็นหลุมไม่สวยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเย็บ เราก็มาเย็บ เสร็จแล้วก็ติดสติกเกอร์ ลงไปเพื่อความสวยงาม เย็บปิดนะคะ เมื่อมันเซ็ตตัวเสร็จแล้ว เราก็เย็บแล้วก็ ติดสติกเกอร์ ทำไปจนเสร็จ ค่ะ เอาแช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะ อ่า เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ อ่า ก็ลองทำดูนะคะ ทำวุ้นกะทิสูตรสำเร็จ ทำง่ายนะคะ ทำขายก็ง่าย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ สวัสดีค่ะ